สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับนั่งลงครับ ครับ เชิญนั่งลงได้เลยครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนเรามาเจอกันอีกแล้วในคาบของวิชาประวัติศาสตร์ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะพาพวกเรานะครับมาเรียนรู้เรื่อง ใครรู้บ้างว่าเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร
ประเภททางประวัติศาสตร์ครับ
ฮะ
ประเภทหลักฐานทางประวัติศาสตร์
อ่า วันนี้นะครับครูจะพาพวกเรามาเรียนเรื่องประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ วันนี้นะครับครูจะพาพวกเรามาดูว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมันมีความสำคัญยังไง วันนี้นะครับเราจะได้มาเรียนรู้กัน แต่ก่อนที่เราจะเรียนครูมีอะไรให้พวกเราดูก่อน ครูขอถามพวกเราก่อนว่า นักเรียนคิดว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีกี่ประเภทครับ
สองประเภทครับ
สองประเภทมีอะไรบ้าง
ประเภทที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับประเภทที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
อ่ะพูดดังๆอ่ะพูดดังๆ
ประเภทที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับประเภทที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษ
อ่า
ร
มีคิดนักเรียนบอกว่าประเภทที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมั่นใจไหม
มั่นใจ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นแบบที่นักเรียนพูดไหมคิดไหมอ่ะข้อที่สองครูอยากรู้ว่านักเรียนรู้จักหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรบ้าง อะไรบ้างที่เรารู้จัก รู้จักไหมหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอะไรบ้าง อะไรครับอนาวิน ศิลาจารึกคนอื่นล่ะรู้ไหม มีอะไรอีกที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีใครรู้ไหมครับ พี่เจนรู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมครับไม่รู้อ่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ครูจะพาพี่เจนและนักเรียนทุกๆคนมาดูว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอะไรบ้าง มาเรามาดูอันแรกครับ อันแรกคืออันนี้คือ
ศิลา
ศิลาจารึกคืออะไรครับศิลาจารึกตัวนี้ มันคืออะไรใครรู้
อักษรแรกของ อักษรแรกของประเทศไท
อ่า
ย
มันคือตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรตัวแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วเราเรียนรู้ไหมใครเป็นคนทำขึ้นมา
พ่อขุนรามคำแหง
อ่าคนที่สร้างหลักศิลาจารึกก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองอันต่อมา อันนี้คืออะไรครับ
เครื่องปั้นดินเผา
เครื่องปั้นดินเผาแล้วเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้ มันมีไว้ทำอะไร รู้ไหมเขาทำเครื่องปั้นดินเผาไว้เพื่ออะไรครับ รู้ไหม เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาทำเครื่องปั้นดินเผามาเพื่ออะไร รู้ไหมครับ นักเรียนลองสังเกตดูทุกวันนี้เราจะกินมาม่า ลองทำยังไงเอาใส่อะไร
ใส่
ใส่หม้อสมัยก่อนมันมีหม้อไหม
ไม่
อ๋อสมัยก่อนมันยังไม่มีหม้อเขาก็เลยต้องทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเพื่อมาใช้รองรับในกิจกรรมต่างๆแบบนี้ครับอ้าวผู้ขอถามต่อ ภาพที่นักเรียนเห็นสองภาพนี้นักเรียนคิดว่ามันมีความสำคัญยังไง คิดว่ามันมีความสำคัญยังไงครับ มันเป็นอะไรดี มันทำให้เราอะไรดีภาพสองภาพนี้มันมีความสำคัญยังไง มีใครรู้ไหม ไม่รู้อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะมาอธิบายว่าภาพสองภาพนี้มันมีความสำคัญยังไงก็คือเมื่อเราเห็นสองภาพนี้เราก็จะสามารถศึกษาได้ว่าคนในสมัยก่อนอ่ะเขามีวิถีชีวิตยังไงเขามีการดำเนินชีวิตยังไงเนี่ยจากภาพนี้เห็นไหมภาพเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเฮ้ยคนในพื้นที่นี้นะเขามีการสร้างเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้นะมีการใช้ลวดลายแบบนี้นะหรืออีกพื้นที่หนึ่ง นักเรียนรู้จักผาแต้มไหม รู้จักเหรอผาแต้มเนี่ยมันเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่จังหวัดอุบลราชธานี เนี่ย นักเรียนเห็นรูปอ่าเห็นลายตรงนี้ไหมเนี่ยมันจะมีลายใช่ไหมที่ผาแต้มเขาจะมีลายเหมือนกันเขาจะมีวาดลวดลายบนภูเขา บนผนังภูเขาอ่าวาดลวดลายเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนในสมัยก่อนมีการยิงธนูล่าสัตว์มีการประกอบอาหารมีการก่อไฟมีการไล่สัตว์ต่างๆอะไรแบบนี้ส่วนภาพศิลาจารึกมีความสำคัญก็คือ เป็นต้นแบบของตัวหนังสือไทยที่พวกเราใช้กันมาในทุกวันนี้นั่นเอง ต่อมานะครับก็คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ครูจะพาดูว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับก็คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันโดยเรานะครับใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อการสืบสวนเออสืบค้นความจริงข้อเท็จจริงของเรื่องราวและเหตุการณ์เอง ประโยชน์ของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับก็คือเป็นเครื่องมือในการสืบค้นร่องรอยของอดีตเป็นแหล่งค้นคว้าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพื่อสร้างความเข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆทั้งในอดีตและปัจจุบันนั่นเอง เนี่ยที่พวกเราตอบมาแล้วประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์พวกเราตอบว่ามีกี่ประเภทนะ
สองประเภ
มีอะไรกับอะไรนะ
ท มีประเภทที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์
อ่ามีแบบที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมที่เรียนตอบมาว่ามีสองประเภทถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าสองประเภทนั้นไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร อ่าดู อ่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับแบ่งเป็นสองประเภทคือหนึ่งแบ่งตามลำดับความสำคัญก็คือ แบ่งเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิอีกอันก็คือหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมิ ส่วนที่นักเรียนตอบมาเขาเรียกว่าหลักแบ่งตามลักษณะหรือวิธีการบันทึกก็คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะพาพวกเรามาเรียนเรื่องหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เรามาดูกันเลย อ่าอันนี้คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อันแรกก็คือโบราณสถานอ่าโบราณสถานครับหมายถึงสิ่งก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์ขนาดต่างๆกัน อยู่ติดกับพื้นดินไม่อาจนำเคลื่อนที่ไปที่ไหนได้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ
ปราสาท
อ่าปราสาทหินพิมายอยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดโคราชโคราช
อ่าจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ล่ะอะไร
บุรีรัมย์
คืออะไรครับ
ปราสาทหินพนม
พนมรุ้งนะอันนี้คือปราสาทหินพนมรุ้ง อันนี้ก็คือหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร ครับ หลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรอีกอย่างก็คือโบราณวัตถุหมายถึงสิ่งของโบราณที่มีลักษณะต่างๆกันสามารถนำติดตัวไปไหนก็ได้เมื่อกี้นำติดตัวไปได้ไหม โบราณสถานนำติดตัวได้ไหม อ่าแต่อันนี้โบราณวัตถุสามารถนำติดตัวไปได้เคลื่อนย้ายได้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้นั่นเอง ต่อมานะครับ อ่า เป็นอีกประเภทหนึ่งก็คือหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร หลักฐานประเภทนี้ก็คือหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในอดีตอย่างเช่นศิลาจารึกพงศาวดารหรือว่าจดหมายเหตุแบบนี้นั่นเอง จบแล้วหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่ใช่ลายลักษณ์อักษร ทีนี้เมื่อพวกเราเรียนรู้แล้ว ครูจะให้พวกเราแยกประเภทว่า หลักฐานที่เราได้รับเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร ตอนนี้ที่ใต้โต๊ะของพวกเรานะครับมีรูปภาพอยู่นักเรียนลองค้นดู ลองค้นดูเจอไหม อ่ามีรูปภาพอยู่ใช่ไหม ครูจะให้พวกเราแยกว่าหลักฐานที่พวกเราได้รับเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร อ่า เดี๋ยวครูจะติดไว้หน้าห้อง หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อ่าเดี๋ยวให้นักเรียนลองคิดดูก่อนว่ารูปภาพที่เราได้รับเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร ฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้จะเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ปึ๊บฝั่งนี้อันนี้คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เดี๋ยวครูจะแจกกาวให้กับนักเรียนแล้วให้นักเรียนติดใส่ด้านหลังแล้วเอามาแปะด้านหน้าว่าหลักฐานที่ตนเองได้รับเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรครับ ครับ ครับ นั่งดีๆครับนั่งจริงครับ แปะด้านหลังครับใช่ครับแปะแล้วก็ลอกกาวได้เลย ครับ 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 อ่าใครแปะได้แล้วใครได้กาวแล้วนำรูปไปติดด้านหน้ากระดานได้เลยนะครับ ครับ ใครที่มั่นใจว่าเฮ้ยตัวเองรู้แล้วว่ารูปที่เราได้รับเป็นหลักฐานประเภทไหนนำไปติดได้เลยนะครับ น้องขิงไม่ได้เหรอ อ้าวเดี๋ยวครูหาให้ใหม่ อ่ะนี่ครับ เฮ้ยอันนี้ เก้า ติดเลยใครได้แล้วติดเลยครับ ครับ ลอกได้เลยครับลอกแล้วนำมาติดหน้ากระดานได้เลยใครที่ได้หลักฐานประเภทไหนนำมาติดได้เลย ใครมั่นใจแล้วนะมาติดเลยนะ เออมั่นใจหรือเปล่า มั่นใจหรือเปล่าติดได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ไปเสร็จแล้วนั่งที่ได้เลยครับ ติดกระจายกระจายได้นะไม่ต้องติดชิดกันมาก อ่าเสร็จหมดแล้ว มีใครไม่ได้ติดไหมอนาวิน ติดได้ไหม เอาใหม่ เลยไล่ก่อน อ่ากูติดให้ โอเคแล้วไปเลยครับ อ่าตอนนี้มีใครไม่ได้ติดไหม อ่าเรามาดูว่า มีใครที่ติดผิดหรือเปล่า อันแรกคือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยอ่ามีคนเอาศิลาจารึกมาใส่ มีคนเอาพระราชพงศาวดารมาขัดเอามาใส่ มีงานต่างๆอ่าตัวนี้ ที่พวกเราเอามาติดนั้น อันนี้ของใคร อันนี้ของใคร อันนี้ของใครครับ ของยายา ถูกหมดแล้วครับฝั่งนี้อ่ากระตุ้นเฉยๆส่วนฝั่งนี้หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ขอดูก่อน มี จิตรกรรมมีรูปปั้นมีเครื่องปั้นดินเผา เฮ้ย อันนี้ไม่คุ้นเลยของอนาวิน อันนี้คืออะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรดีตัวนี้ เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์ รู้จักไหมอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์เป็นหลักฐานที่มีลายลักษณ์อักษรหรือไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่เป็นลายลักษณ์อักษร
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่เป็นก็ต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนทุกคนเก่งมากครับสามารถจำแนกได้ว่าหลักฐานประเภทนี้ เป็นลายลักษณ์อักษรเอ้ยไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหลักฐานประเภทนี้เป็นลายลักษณ์อักษรอ่าทุกคนสุดยอดมากเก่งมากครับวันนี้อ่าวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคาบหน้าครูจะพาพวกเรามาดูอีกประเภทหนึ่งก็คือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองครับอ่าวันนี้ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับ
แล้วแต่จะทำความเคารพคุณครู
ครับ นั่งลงได้เลยครับ